นี่แหละครับคือความสะดวกสบายนะครับของรถสัญชาติเกาหลีนะครับเป็นอะไรไปไม่ได้ครับสินค้ายอดนิยมนะครับจากเกาหลีนะครับนั่นคือเกียครับ Carnival ไปดูครับดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้า Kia Carnival นะครับคันนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรถมือเดียวนะครับรุ่นนี้นะครับย้ำนะครับเป็นรถตัวสุดท้ายแล้วนะครับเครื่องยนต์แบบพัฒนาแล้วนะครับเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งและด้านหน้านะครับโฉมสุดท้ายเนี่ยต้องจำบล็อกนี้ไว้เลยฮะตัว minor change นะครับด้านล่างนะครับก็จะมีไฟนะครับแบบสปอตไลท์ด้านล่างที่เป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ไฟด้านล่างของเขานะครับโคมเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะฮะตัวนี้จะไม่เหมือนตัวแรกนะครับมีการแปลงโฉมกันนะฮะที่เป็นตัวเก่าเอามาแปลงครับตัวนี้เนี่ยตัวสุดท้ายนะครับเครื่องยนต์จะพัฒนาแล้วนะครับสำหรับความพิเศษของคันนี้เนี่ยนะฮะเจ้าคันนี้เนี่ยรถเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเพิ่งจะแค่เช็ดถูบางๆเท่านั้นเองนะครับแต่เนื้อผิวพื้นผิวของเขาเนี่ยสวยมากๆนะครับแล้วก็สมบูรณ์นะครับ park sensor นะครับรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้ให้มาเยอะมากนะครับให้มาแค่สี่จุดนะฮะแต่กะระยะก็ไม่ได้ยากมากเกินไปนะครับเพราะว่ารถของเขาเนี่ยเป็นไซส์กลางๆนะครับเป็นแบบรถสไตล์ของเขาเนี่ยเป็นกึ่งนะครับ เอ็ม พี วี นะครับผสมผสานกันกับรถตู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากนะครับช่องลมด้านหน้านะครับ aerodynamic นะครับแล้วก็โลโก้เกียร์นะครับก็จะค่อนข้างชัดเจนมากนะครับไฟของเขาเนี่ยเป็นแบบแก้วเลี้ยวตามได้นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่มีรูปแบบเอกลักษณ์สไตล์เฉพาะตัวของเจ้าเกียร์คันนี้นะฮะตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้างนะฮะด้านข้างของเขานะครับล้อเนี่ยให้มากับยางมิชลินนะครับยางใหม่ๆนะครับดอกหนาๆนะครับเขาให้มานะครับตัวนี้เนี่ยสเปค standard ของเขาเนี่ยล้อของเขายางของเขาเนี่ยก็จะหนานะฮะแล้วทำให้ขับขี่ง่ายนะครับเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับยางนะครับสองสามห้านะครับมิชลินตัวนี้เนี่ยขับนุ่มสบายมากๆนะครับโช้คอัพอะไรต่างๆเอาเซ็ตมาให้เป็นรถครอบครัวนะครับดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างของเขานะครับประตูเนี่ยเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะฮะและให้นะครับอ่าสเต็ปมาด้วยนะฮะแต่ตัวเนี้ยเหมือนดูเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผมไม่ได้แนะนำให้เหยียบนะครับดูเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับตัวผมเองผมไม่ไม่ได้กล้าเหยียบนะครับแต่ว่าเหมือนแต่งไว้สวยงามนะครับไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะความพิเศษของเขาคือเราไม่ต้องดึงนะครับใช้กดเอานะฮะตัวนี้ก็จะเปิดมานะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นประตูไฟฟ้าสองบานนะฮะแล้วก็มีตำแหน่งนะฮะตำแหน่งการเปิดประตูของเขานะครับก็จะอยู่ด้านข้างเสานะครับก็คือไม่ต้องเอื้อมนะฮะก็คือลักษณะของเขาเนี่ยนะฮะคือเวลาเราจะปิดนะครับเราไม่ต้อง เอนตัวเอื้อมนะครับเวลาสมมติผู้สูงอายุหรืออะไรต่างๆเนี่ยเวลาเขาเอื้อมตัวเนี่ยมันจะลำบากนะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีปุ่มนะครับปุ่มตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถยกตัวแล้วก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับง่ายนะเพราะตัวนี้คือเอกลักษณ์ความโดดเด่นของเขาเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยเหมาะกับผู้ที่สูงอายุหรือมีปัญหาเรื่องเข่านะเพราะว่า step ของเขาเนี่ยจะต่ำกว่ารถตู้นะฮะเวลาเราก้าวเท้าลงเนี่ยมันไม่ถึงกับขั้นหนึ่งพอดีแล้วเขาวางมือจับอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะมี position ที่มันค่อนข้างเวลาเราขึ้นเนี่ย step เดียวนะแล้วโยกตัวขึ้นได้เลยนะครับผู้ที่มีปัญหาเรื่องเข่านะครับหรือมีผู้สูงอายุอยู่บ้านนะครับก็สามารถที่จะซื้อตัวนี้ไปใช้ได้หรือว่ามีเด็กๆเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยอย่างที่บอกเพราะว่าฟังก์ชันอะไรต่างๆภายในรถเนี่ยเขาค่อนข้างพร้อมนะก่อนที่จะไปดูภายในผมให้ดูข้างนอกก่อนเพราะว่าความพิเศษอะไรต่างๆของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะฮะนี่นะฮะโลโก้ของเขานะครับโลโก้นะครับ ซี ดี ไอ นะครับนี่โลโก้เกียร์ไฟท้ายอะไรต่างๆเนี่ยคันนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์สุดๆนะฮะแล้วก็ไฟของเขาไม่มีการแตกลายงาใดๆนะครับไฟดวงที่สามก็ใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้นะฮะฝาท้ายของเขานะครับก็สามารถเปิดนะครับเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้เนี่ยมีหมอนหมอนหมอนกลางนะครับตัวนี้เป็นหมอนกลางนะครับหมอนอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับเบาะสามารถที่จะปรับได้นะฮะสามารถปรับเอนได้นะฮะตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันของเขาค่อนข้างจะครบนะปรับเอนมาได้แบบสุดเลยนะแล้วก็ปรับนะไปได้เลยนะฮะนี่นะฮะตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันเนี่ยเขาทำมานะครับค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับเบาะเนี่ยปรับไปได้ใส่ของอะไรได้ค่อนข้างเยอะมีครอบครัวใหญ่นะครับที่ไม่อยากจะซื้อรถใหญ่มากนะครับก็คันนี้ตอบโจทย์เดี๋ยวไปดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับโครงสร้างนะครับเป็นแบบนี้นะครับให้ดูกันแบบสบายใจสวยบอกคอมเมนต์สวยนะฮะท่านเซียนทั้งหลายนะครับดูรถเก่งๆนะครับช่วยคอมเมนต์มานะฮะใครดูรถเก่งๆมีความรู้เรื่องรถคอมเมนต์กันได้นะครับดูเพื่อความบันเทิงได้นะครับดูเพื่อความสนุกนี่นะครับโครงสร้างฝั่งคนนั่งนะครับโครงสร้างฝั่งคนนั่งนะครับนี่นะครับให้ดูกันเต็มๆนะฮะเสา A เสา B อะไรต่างๆนะฮะรางนะรถตู้ในรางสำคัญนะครับไม่มีพลิกคว่ำนะครับเนี่ยรางนะฮะให้ดูไล่ไปได้เลยนะฮะสวยครับนะฮะเดี๋ยวไปดู ฝั่งคนขับนะคนขับนะฮะให้ดูกันนะฮะว่าความสมบูรณ์ของเขาเนี่ยขนาดไหนนะฮะนี่นะฮะความสมบูรณ์นะครับกล้องของเราเนี่ยชัดนะครับไฮเดฟนะครับดูได้เลยนะครับดูด้านบนกันหน่อยนี่นะครับให้ดูรางด้านล่างด้วยนะครับเดี๋ยวดูรางด้านล่างกันหน่อยนะครับรางด้านล่างนะครับส่องได้ส่องจอได้จอครับนี่นะครับให้ดูให้หมดจะได้สบายใจครับสวยพิมพ์สวยนะครับสวยพิมพ์สวยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปยาวๆกันแบบภายในกันเลยนี่ผมยังไม่ได้ล้างนะผมบอกก่อนจะมีคราบนิดหน่อยเพราะรถนี้เพิ่งเข้ามาตอนนี้ทีมผลิตทำไม่ทันนะครับเพราะว่างานเยอะเดี๋ยวกล้อง สอดเข้าไปดูเบาะด้านในกันเลยนะฮะเบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังและอย่างที่บอกเนี่ยสภาพที่ยังไม่ได้สปานะฮะของเขาเนี่ยแน่นๆหนึบๆไม่มียับนะฮะมีพักแขนให้นะครับนี่ตัวนี้ไม่มีขาดนี่นะฮะสมบูรณ์เดี๋ยวล้างมาแล้วสวยกิ๊บไม่ต้องห่วงนะฮะอ่าดูเนี่ยเบาะตัวนี้ก็สามารถที่จะพับลงมาได้นะครับจะเอาเป็นนั่งแยกนะครับวางแก้วนั่งกันสองคนนะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะวางแก้ววางของได้ต่างๆนะครับด้านหลังก็คือเหมือนแยกโซนกันได้นะคือพูดง่ายๆเนี่ยเวลาเรานั่งเนี่ยนะฮะคือไม่ชิดเกินไปไม่เบียดเกินไปนะครับมันก็สามารถที่จะแยกโซนได้นะครับแล้วก็มีจอนะครับมีจอตัวนี้นะครับตัวนี้ใช้งานได้เลยนะฮะขึ้นนี่นะฮะเดี๋ยวมาลองดูหน่อยผมก็ยังไม่ได้ใช้นะครับจอไม่ได้เป็นแบบทัชนะครับก็คือพูดง่ายๆเราต้อง control จากด้านหน้านะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับคือแล้วตำแหน่งเนี่ยที่เรามองนะครับมองจอเนี่ยไม่ได้ไกลไม่ได้ใกล้เกินไปนะครับอยู่ในสายตาระดับสายตานะเวลาปิดก็กดปั๊บนะฮะวันนี้อ่ามีมีมี media นะครับให้เลือกอะไรต่างๆนะครับนะฮะนี่จอนะครับเวลานั่งก็ใช้งานง่ายนะครับเวลาปิดนี่นะฮะก็จะเป็นแบบ auto นะครับปิดนะครับ turn on turn off เป็นแบบ auto นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้าสักนิดนึงครับด้านหน้าหน่อยโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันนะครับเข้ามาเนี่ยรู้สึกว้าวนะครับเพราะว่าภายในอะไรต่างๆด้านคนขับเนี่ยค่อนข้างกว้างและใหญ่ feel เนี่ยใหญ่กว่ารถตู้อีกนะครับแล้วก็ได้พวงมาลัยแบบสามก้านมานะครับเครื่องยนต์ดีเซลการดีไซน์ของเกาหลีเนี่ยก็จะไม่เหมือนรถญี่ปุ่นซะทีเดียวแล้วก็ไม่ไปทางยุโรปซะทีเดียวเหมือนเขาผสมผสานนะครับความเป็นเกาหลีของเขานะครับเนี่ยดูฟังก์ชัน push start อยู่ในตำแหน่งที่ชัดเจนไม่ได้หลบมากเกินไปนะครับปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยตัวใหญ่กว้างคอนโซลกว้างนะครับโอเคครับฟังก์ชันต่างๆนะครับจอนะครับก็เป็นแบบจอสัมผัสนะครับตัวนี้สามารถที่จะอ่า touch screen ได้นะครับถ้าใครที่ไม่ชอบฟังก์ชันนี้ก็สามารถไปอัปเกรดเดี๋ยวนี้จอ Android ไม่แพงแล้วนะครับคอนโซลกว้างนะครับนี่นะฮะไฟจอต่างๆประตูสามารถ control เปิดปิดได้นะครับจากคอนโซลกลางตัวนี้นะครับฝาท้ายไฟฟ้าก็สามารถที่จะกดเปิดปิดได้จากฟังก์ชันตัวนี้เลยนะฮะถือว่า โอ อาร์ มากนะครับกว้างนะครับแล้วก็เนี่ยเวลาจะปรับนะครับตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันพิเศษนะฮะปรับเบาะนะครับเวลาเด็กเล็กนะหลับใครที่มีลูกจะรู้เลยนะสมมุติเด็กๆนั่งอยู่ด้านหน้าเนี่ยแล้วเขาหลับนะฮะเผลอหลับปุ๊บเขาเราอยากให้เขานอนสบายคือเราก็กดตัวนี้ฮะกดตัวนี้ฮะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้เลยนะสมมติเรามากับลูกเนี้ยนะฮะเราสามารถที่จะปรับนะครับเวลาเขานอนหลับตัวนี้คนมีลูกจะรู้ดีนะเพราะว่าเวลาบางทีเนี่ยสงสารเด็กเด็กนั่งอยู่ใช่ไหมฮะเด็กนั่งอยู่แล้วสมมุติเขาหลับถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยเราจะเอื้อมเวลาเราเที่ยวอยู่บนถนนเนี่ยเราจะเอื้อมไปเปิดตัวนู้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะฉะนั้นฟังก์ชันตัวนี้คือทำมานะครับเพื่อตอบโจทย์คนที่มีครอบครัวเลยนะฮะใครหาอยู่นะครับทักด่วนเลยนะครับทักด่วนเลยเดี๋ยวไปดู หัวใจหลักด้านหน้ากันบ้างครับไปครับ นี่นะฮะมาดูนะฮะการวางนะฮะห้องเครื่องของเขาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันก่อน ก่อนที่จะพูดพร่ำทำเพลงนะครับ ดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ เพราะลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านเนี่ยเขาใส่ใจในเรื่องของโอ้การชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะอันนี้นะฮะที่เราพูดกันบ่อย ๆ นะครับนี่ให้ดูกันไปนะครับ ให้ดูกันแบบสบายใจนะครับ กล้องตอนนี้เราไลฟ์สดด้วยนะครับถ่ายด้วยนะครับอ่าเข้าเข้าไปดูกันนะฟังก์ชันนี่นะฮะเราจะเห็นว่าเรามีกล้องหลายตัวนะครับ เพราะว่าเรานำเสนอนะครับนี่นะฮะนี่เป็นไงเครื่องแม้จะเป็นเครื่องดีเซลนะ แต่ระบบของของเกาหลีเนี่ยดูดิเงียบนิ่มนิ่งนะฮะเงียบนิ่งนิ่มนะครับร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้าผมบอกขับได้โคตรมันแล้วครับ ขับได้โคตรมันแล้วนะฮะฟังก์ชันแบบนี้นะครับ รถมือเดียวแบบนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลสภาพแบบนี้นะครับ ถ้าชอบ ถ้าคิดใครที่มีครอบครัว รักครอบครัวมีลูกมีภรรยาที่น่ารัก อยากให้เขาอยู่ในรถที่ปลอดภัยและฟังก์ชันครบแบบนี้นะครับ ที่ AB Premium Motor ขายเพียง หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไม่แพง ได้ประตูไฟฟ้าสไลด์สองข้าง ได้ เก้าหมื่น โล ได้ดีเซล ได้สภาพแบบนี้พอๆอย่าคิดนาน อย่าคิดเยอะ และไม่ต้องลังเล โทรเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ตัว ห้า สี่ ตัว
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.